กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพามาตามแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางปู่อุดรนะครับเนาะแนวทางปู่อุดรเนี่ยเขาหรือหลุดพี่น้อง แนวทางทุกสิ่งทุกอย่างมีเขามีหลุดได้อพี่น้องเด้อนะครับแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะพี่น้องครับมาเบิ่งแนวทางย้อนหลังของปู่อุดรพี่น้องมาเบิ่งอัน ชุดฟันธงก่อนพี่น้องปู่อุดรฟันธงอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ปู่อุดร นะครับปู่อุดรฟันธงไปที่ศูนย์พี่น้องนะครับ ฟันธงไปที่ศูนย์ พี่น้องนะครับฟันธงไปที่7เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแนวทาง ของปู่อุดรพี่น้อง นะครับ หลุดพี่น้องนะครับ อย่าไปเสียใจอย่าไปเสียดายพี่น้องนะครับเนาะ มีทางแก้ตัวกันใหม่พี่น้องนะครับมีทางแก้ตัวกันใหม่พี่น้องนะครับ มีเข่ามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องแก้ตัวกันใหม่สำหรับปู่อุดรนะครับเนาะมาเบิ่งแนวทาง ชุดเต็มเพิ่นพี่น้องชุดเต็มของปู่อุดรกระหลุดได้พี่น้องเด้อ ชุดเต็มปู่อุดรก็หลุดนะครับวันที่2ตุลา2567ลาวพัฒนาปู่อุดร วิ่งบนล่าง3กับ7 3 0 3 1พี่น้อง นะครับ32 34 70 72 74และ76พี่น้องแนวทางเพิ่นออก0489พี่น้องเพิ่นออก489ได้อพี่น้องเด้อ489กับ04พี่น้องนะครับเพิ่นให้3003พี่น้องนะครับก็บ่เป็นหยังมาสู่กันต่อพ่อกันไหมกับปู่อุดรพี่น้องนะครับ มาตามต่อกันเลยพี่น้องนะครับมาตามต่อกับปู่อุดรเลยเดี๋ยวใส่วันที่วันทางสักวัน วันที่4พี่น้องนะครับ มีเข่ามีหลุดพี่น้องบ่ต้องย่าน นะครับ วันที่4แนวทางพ่อใจดีนี่เข้าทุกอาจารย์เข้าทุกสำนักพี่น้อง วันที่4ตุลาคมนะครับ25นะครับ67นะครับผม ตุลา2567ลาวพัฒนาพี่น้อง ลาว พัฒนา ปู่อุดร นะครับ ปู่อุดรพี่น้องแนวทางมีเขาไม่หลุดได้ขั้นเขากับเขาเต็มเต็มปู่อุดรก็ได้ขั้นมากกับมาแบบใจหายหลุดกับหลุดแบบใจหายพี่น้องนะครับมีเขามีหลุดเนาะ พี่น้องบ่ว่ากันนะครับวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเนาะ วิ่งบนล่างของปู่อุดรพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างของปู่อุดรพี่น้องนะครับปู่อุดรวิ่งบนล่างอย่างพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างปู่อุดรคือ พี่น้องนะครับ ปู่อุดรพี่น้องเอา5กับ7พี่น้องนะครับปู่อุดร5กับ7พี่น้องเอา เป็นจังใดกับเบิ้งกันไปพี่น้องพยุงกันไป นะครับ5กับ7นะครับ ปู่อุดรวิ่ง5กับ7พี่น้องนะครับเนาะผู้ใดเป็นแฟนกับแฟนช่องของเจอ้อยกะ ตั้งหน้าตั้งตารอคอยถ้า กดไลค์กดแชร์ให้เราหลายๆพี่น้องเราจะได้มีกำลังใจพี่น้องนะครับ เดี๋ยวได้เห็นของเจอ้อยแน่นอนพี่น้องนะครับ พี่น้องครับมาเบิ่งแนวทางการจับคู่ของปู่อุดรพี่น้องแนวทางเพิ่นจับคู่ยังไห้พี่น้องไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องเสียเวลา ปู่อุดรจับคู่พี่น้องนะครับเนาะ5 0 5 1 5 2 5 3นี่พี่น้อง ปู่อุดรเด้อแนวทางของปู่อุดรจับคู่ให้พี่ให้น้องให้พี่น้องพิจารณามักกาจัดคัดกาพานนะครับเนาะบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดพี่น้องนะครับ สวยสดงดงามพี่น้องกระจับตาพิจารณาแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์แนวทางเพิ่นเข่าหรือหลุดพี่น้องก็คงสิทราบกันดีเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้พี่น้องนะครับมักลักใดพี่น้องตัดเอาลักหันมักลักใดตัดเอาลักหันพี่น้องนะครับถ้าบ่ซั่นก็ถ้าฟันธงทุนหน่อยๆถ้าฟันธงเสียงดวงเอาพี่น้อง7สำนัก7อาจารย์ฟันธงให้ นะครับสิฟันธงให้จับคู่ฟันธงพี่น้องถ้าสมมุติว่าเนาะ สมมุติว่าทุนหน่อยพี่น้องนะครับวัดดวงเสี่ยงดวงและจับคู่ให้1คู่ อาจารย์ละหนึ่งคู่พี่น้องนะครับเนาะ วัดกันไปพี่น้องวัดกันไปเพิ่นมัก เพิ่นว่ามาแน่หน้ามาแท้ๆล่ะเพิ่นจังฟันพี่น้องนะครับเสี่ยงดวงกันเสี่ยงดวงกันไปเพิ่นก็บ่รู้ดอกแต่ว่าสูตรเพิ่นมี เพิ่นกล้าการันตีสูตรเพิ่นพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งชุดที่2พี่น้อง ชุดที่2ของปู่อุดรนะครับ ชุดที่2ของปู่อุดรพี่น้อง นะครับ7 2 7 3 7 4 7 5นะครับ นี่คือแนวทางนะครับของปู่ อุดรพี่น้องนะครับผู้ใดมักกระจัดพี่น้องขัดกระพาน ปู่อุดรหลุดไม่ดนพี่น้องหลุดไม่ดนหลุดไม่นานพี่น้องปัง ปังปังขึ้นมาแน่นอนนะครับปังปังขึ้นมาแน่นอนพี่น้องไม่ต้องกลัวครับแนวทางสำหรับปูซีปูหาปูนี่พี่น้อง บอกว่าจะซีปูหาปูพี่น้อง ทุกอาจารย์ในช่องพ่อใจดี ได้รุ่นกันทุกอาจารย์พี่น้อง นะครับการันตีเลยนะครับ เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งของปู่อุดรวันที่4ตุลาคือวันนี้เด้อ ลาวพัฒนาออก 2 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวมาเจอกัน 2 ทุ่มครึ่งเลยพี่น้องนะครับถูกหรือผิดพี่น้องลาวพัฒนาปู่อุดร วิ่งบนล่าง5กับ7พี่น้องนะครับ50 51 52 53พี่น้อง72 73 74 75พี่น้องนะครับฟันธงให้อะไรเดี๋ยววันนี้เจอกันทั้ง7สำนักทั้ง7อาจารย์พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอปู่อุดรไว้ แคปหน้าจอแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องกดแล้วบ่เสียเงินบ่เสียสตางค์พี่น้องกดแล้วได้ตังค์กดแล้วได้เงินกดแล้วได้โชคกดแล้วได้หมัน พี่น้องนะครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วคือพ่อใจดีเบ้านั่นล่ะพ่อใจดีกับมีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละพี่น้องสำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ